สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณค่ะเลขวิ่งบนล่างตัวเดียวนะคะก่อนจะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะ เลขวิ่งบนล่างของเรานะยังเดินอยู่นะเป็นวิ่ง110หน่วยบนล่างนะตัวเดียวนะสูตรนี้เนี่ยลงให้นะตั้งแต่งวดที่ออกนะข้างบน843นะข้างล่าง61งวดนี้เนี่ยมาที่6นะข้างล่างนะ เสร็จแล้วเนี่ย งวดต่อมานะวิ่งที่8ออก863ข้างล่าง21งวดนี้มาที่100นะ งวดต่อมานะคะวิ่งที่0ออก20951นะคะงวดนี้มาที่ ข้างบนนะคะหลัก10บนงวดต่อมาวิ่งที่7ข้างบนออก779ข้างล่าง23อันนี้นะคะก็มาที่บนนะคะเสร็จแล้วงวดนี้นะคะที่แอดลงค้างไว้ให้นะคะ เด่นที่1นะคะ1ผลรางวัลออกมาที่700ข้างล่าง51นะงวดนี้เนี่ยไปที่ข้างล่างแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยแอดไม่ได้ทำให้เนาะ น่าจะ2งวดนะที่ไม่ได้ลง สูตรนี้ให้นะแต่ว่าสูตรเนี่ยยังเดินต่อนะเดี๋ยวเราไปดูนะคะ อันนี้แอดปริ้นมาใหม่นะสถิติของเขาเนี่ย33งวดนะ อันนี้เนี่ยปริ้นมาทั้งหมดไม่ได้นะเพราะว่าอันนี้เนี่ยต้อง เขาเรียกว่าอะไรคัดลอกมาจากโน้ตบุ๊กนะคะฉะนั้นไม่สามารถที่จะคัดลอก33งวดได้นะแต่ว่าอันนี้เนี่ยถ้าเรามองนะสูตรที่7สูตรที่8ได้3เนี่ยก็จะจากตรงนี้นะคะ3จากตรงนี้มาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเรามาดูนะคะ ตั้งแต่ที่พอ1เนี่ยแอดลงให้เนาะ1เนี่ยลงให้เสร็จแล้วงวดต่อมาเนี่ยเขาได้ที่3 3เนี่ยออก377ข้างล่าง503เนี่ยไปที่100นะคะ งวดต่อมานะคะงวดที่ผ่านมานะคะได้เลขวิ่ง4นะคะออก894นะคะข้างบนข้างล่าง54นะคะก็เข้ามานะคะที่4งวดที่แล้วต้องบอกว่านะ สมาชิกที่อยู่VIP 1 VIP 2นะคะถามแอดมานะคะว่าแอดชอบนะ ที่ตัวไหนนะคะแอดก็บอกว่าแอดชอบนะ4ที่ข้างล่างนะคะ ก็ มาทั้งบนล่างเลยนะคะสำหรับ4ตัวนี้นะคะ ส่วน94เนี่ยก็ให้นะคะเป็นชุดวัดดวงนะคะทาง Facebook นะคะ ให้ชุดวัดดวงข้างล่างนะคะ94นะคะแต่ว่า ก็มาออกนะคะข้างบนนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเรามาดูนะคะสูตรของเรานะคะงวดนี้นะคะอันนี้เดี๋ยวแอดขอเขียนนิดนึงนะว่าแอดลงให้ตั้งแต่ตอน843 843 67แบบนี้นะคะ เรามาดูสูตรนะคะ อันนี้เป็นการปริ้นมาใหม่นะคะสูตรเราจะใช้หลักแสน3ครั้งร้อยบน10บน2ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่2 6ครั้ง10ท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่5ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอนมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะ4บวก8เท่ากับ2 2บวก8เท่ากับ0 0บวก0เท่ากับ0 0บวก5เท่ากับ5 5บวก5นะคะ เท่ากับ0เราจะได้นะคะเลขวิ่งนะคะบนล่างนะคะมาได้ที่110หน่วยนะคะในงวดนี้นะคะ0 1 2 3 4 5 6 7 8นะงวดนี้นะจากที่ลงคลิปนะ ก็8งวดนะงวดนี้ได้ที่0นะเพื่อนๆชอบไหมนะคะ0ในงวดนี้นะซื้ออะไรก็ได้นะคะขอให้มี0นะคะส่วนสูตรนี้เนี่ยจะเป็นวิ่งบนล่างนะอันนี้เน้นไปที่10หน่วยนะคะเป็นสูตรใหม่นะคะ21งวดนะเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกข้างบน116ข้างล่าง17งวดนี้มาที่7นะมาที่ล่าง6มาที่ล่างนะ2มาที่ล่าง1มาที่ล่าง3มาที่บน3มาที่บน1มาที่บน8อันเนี้ย ล่าง3งวดบน3งวดอันนี้1บนเดี๋ยวนะ ล่างล่าง ล่างล่างล่าง ล่างล่าง4งวด บน บนบน บนนะคะบน3งวด อันนี้ก็มา8ล่าง4ล่าง2งวดแล้วก็6 6อันนี้ไปบนบน6บน6บนแล้วก็สลับมาล่างนะคะ0สลับมาบนสลับมาบน สลับมาบนนะคะ4แล้วก็2มาล่างนะคะ1มาล่าง7นะคะมาบน1มาล่าง0มาล่างนะ4มาล่างนะเท่ากับว่านะ มาล่างนะ3งวดนะติดแล้วนะ1 0 4นะ ล่าง3งวดติดนะ เรามาดูนะงวดนี้นะอันนี้ เป็น10หน่วยนะเน้นไปที่10หน่วยนะ สูตรเราจะใช้นะคะ10บน5ครั้งหน่วยล่างหน่วยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่1 100ท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่5 5บวก4เท่ากับ9 9บวก9เท่ากับ8 8บวก3เท่ากับ1 1บวก8เท่ากับ9 9บวก6เท่ากับ5 5บวก5นะคะ เท่ากับ0เราจะได้นะคะเลขวิ่งบนล่างนะ เน้น10หน่วยนะคะในงวดนี้นะคะ0นะคะ ล่าง3งวดงวดนี้จะยังอยู่ล่างไหมเนี่ยต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะแต่ว่า ถามแอดเนี่ยแอดก็ชอบนะคะทั้งข้างบนข้างล่างนะคะแล้วก็ถ้าบนเนี่ยแอดก็ชอบนะอยู่ที่หลักร้อยนะคะหลักร้อยก็ชอบด้วยนะคะในสูตรนะคะในหลักร้อยนะคะแต่ว่าในเมื่อนะคะสูตร ที่2ของเรานะคะ เป็น เน้นไปที่10หน่วยนะคะฉะนั้นแอดก็จะให้นะคะ เน้นนะคะตามสูตรเลยแล้วกันนะคะเน้นนะคะ เน้นที่10หน่วยแบบนี้แล้วกันนะคะ ตามสูตรนะคะ10หน่วยนะคะบนล่าง เสร็จแล้วถ้า0นะคะ0เนี่ยจะมีที่0อะไรมั่ง เราเขียนตามอันนี้เลยนะคะ0 1 1 0 0 2 2 0 0 3 3 0 0 4 4 0 0 5 5 0 0 6 6 0 0 7 7 0 0 8 8 0 0 9 9 0ค่ะแล้วก็0 0ค่ะ นี่นะคะ ส่วนตัวนะคะที่ความชอบส่วนตัวในงวดนี้นะคะถ้าศูนย์มานะคะ ถ้าศูนย์มาที่10หน่วยจริงนะคะแอดจะเลือกไปนะคะที่0330นะคะ1คู่ชุดให้กับเพื่อนๆก่อนนะคะ04นะคะ40นะคะอีก1คู่ชุดนะคะ05นะคะ50นะคะอีก1คู่ชุดนะคะ แล้วก็ 07นะ70นะหนึ่งคู่ชุดนะแล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือ09นะ90นะคะนี่คือชุดนะคะที่แอดเลือกนะถ้าหากว่านะคะ0มานะคะแต่ยังไม่ได้เน้นให้นะคะว่าจะมาที่ข้างบนนะคะหรือว่าข้างล่างนะคะเดี๋ยวเรารวบรวมข้อมูลไปก่อนนะคะเราค่อยเลือกตัดสินใจนะคะก็ถ้าเพื่อนๆชอบ0ในงวดนี้นะคะก็เลือกพิจารณานำไปเสี่ยงนะคะแต่ถ้าไม่ชอบนะคะก็แค่มองผ่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ